Weight loss นะครับเป็นอันนึงที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ แต่ weight maintenance นี่แหละครับเป็นความท้าทายในเรื่องของการลดน้ำหนักในยุคนี้นะครับ Obesity Rerun เพราะโรคอ้วนเราต้องเอาจริงครับ ในที่สุดนะครับแล้วก็เดินทางมาถึง episode สุดท้ายนะครับของซีรีส์ Obesity Rerun ครับหลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจโรคอ้วนนะครับใน Rethink ไปแล้วนะครับเราได้ Recheck ตรวจสุขภาพไปแล้วนะครับแล้วก็ Re-evaluate นะครับหาสาเหตุต้นตอของโรคอ้วนไปแล้วนะครับสุดท้ายนะครับเรามา Reaction กันครับทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราทราบสิ่งต่างๆมาแล้วนะครับนำมาสู่การวางแผนการดูแลรักษาโรคอ้วนนะครับอย่างตรงจุดทั้งในช่วงแรกก็คือ weight loss นะครับแล้วก็ weight loss maintenance นะครับซึ่งหมอเชื่อว่าการที่เราสามารถ maintain น้ำหนักที่ลดได้ในระยะยาวนั้นส่งผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอนครับการที่เราจะลดน้ำหนักในช่วงแรกได้เนี่ยนะครับก็มีหลากหลายวิธีการในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการโภชนาการอาหารนะครับการที่เราลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะครับโดยใช้ concept นะครับอาหารที่ไม่กระตุ้นอินซูลินให้สูงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกลุ่มอาหาร high carb อาหารแปรรูปต่างๆนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งในปัจจุบันนี้ที่ได้ผลดีเลยทีเดียวครับการกิน plant based diet นะครับการกินโปรตีนที่ดีไขมันที่ดีมากขึ้นเป็นสิ่งหนึ่งที่หมอแนะนำครับการทำ intermittent fasting นะครับจัดสรรระยะเวลาการเว้นกินให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลเป็น concept ที่อยากให้ทุกคนนำมาใช้กันนะครับออกกำลังกายแน่นอนครับว่าการที่เรามี physical activity หรือ exercise ที่มากขึ้นนั้นนะครับนำไปสู่การลดน้ำหนักได้อย่างดีนะครับแล้วก็ในอนาคต weight loss maintenance นะครับการที่เรามีกิจกรรมการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายที่มากขึ้นเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้เรามี success weight maintenance ได้ครับการที่เราจัดการไลฟ์สไตล์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเข้านอนเนาะการที่เราไม่นอนดึกนอนตรงเวลานอนเพียงพอนะฮะ support นะครับให้เรามีระบบการเผาผลาญที่ดี รวมไปถึงการที่เรามีเรื่องของ stress นะครับ management ที่ดี การรู้ว่าอะไรนะเป็นเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เราเกิดเรื่องของภาวะความเครียด ความวิตกกังวล แล้วจะนำมาสู่เรื่องของการที่เรามีพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่จะทำให้เรากลับมาอ้วนอีก เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เราจะต้องดูแลรักษาตัวเองร่วมด้วยนะครับการลดน้ำหนักนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราแนะนำนะครับตั้ง goal นะครับเป้าหมายไว้ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวที่เยอะมากๆมีเรื่องของเบาหวานน้ำหนักน้ำตาลในเลือดที่เยอะความดันที่สูงนะครับหรือมีภาวะการนอนกรนการวางแผนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ weight loss จากน้ำหนักตั้งต้นเป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะลด complication หรืออาการต่างๆเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนครับและหากเราสามารถ maintain นะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตั้งต้นได้เป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่ง ปีเป็นต้นไปนะครับจะพบว่านี่แหละครับคือ success weight loss maintenance อย่างแท้จริงครับ บางท่านนะครับทำทั้งหมดแล้วนะครับด้วย lifestyle modification เนี่ยอาจจะยังไม่ไปถึง goal ไปถึงเป้าหมายได้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราก็มี indication เนาะมีข้อบ่งชี้ในการที่จะใช้เรื่องของกลุ่มยาลดน้ำหนักนะครับที่ดูแลโดยแพทย์เนี่ยร่วมด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ pharmacotherapy นะครับในการที่จะควบคุมในเรื่องของความหิวนะครับควบคุมในเรื่องของความอยากทานอ่ะทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งปัจจุบันนี้มีหลักฐานข้อมูลทางวิชาการที่ค่อนข้างจะ strong แล้วก็ชัดเจนมากครับ ในบางท่านที่อ้วนมากๆนะครับหมอก็จะแนะนำว่าการที่เราพิจารณานะครับปรึกษาร่วมกับคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการทำ invasive procedure นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gastric balloon เรื่องของการทำ endoscopic นะครับการส่องกล้องนะครับเพื่อที่จะ จัดการเกี่ยวกับในเรื่องของระบบทางเดินอาหารของเราเนาะหรือบางท่านอาจจะนำไปสู่เรื่องของการผ่าตัดลดน้ำหนักที่เราเรียกว่าเป็น bariatric surgery นะครับก็เป็นข้อบ่งชี้ข้อหนึ่งครับที่จะทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ maintain น้ำหนักที่เราลดไว้ได้อย่างแน่นอนครับ weight loss นะครับเป็นอันนึงที่ทุกคนสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับแต่ weight maintenance นี่แหละครับเป็นความท้าทายในเรื่องของการลดน้ำหนักในยุคนี้นะครับหมอแล้วก็ทีมงานนะครับจากคลินิกทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งความรู้ที่สำคัญ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถจัดการกับเรื่องของโรคอ้วน จัดการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนักได้อย่าง success ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ